สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของชาวตำบลดงแคนใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรค่ะ วัดแห่งนี้นะคะมีชื่อว่าวัดโนนบ้านเก่าค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านนภวันนะคะตำบลดงแคนใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรค่ะ ศาลาการประเรียนแห่งนี้นะคะ จะมีไว้ทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญตักบาตร การทอดกฐินหรือว่างานผ้าป่าต่างๆ ก็จะทำที่ศาลาการประเรียนแห่งนี้ค่ะ สำหรับศาลาการประเรียนแห่งนี้นะคะ เจ้าอาวาสได้ให้ข้อมูลว่าชาวบ้านได้มีน้ำใจนะคะ สมทบทุนทำกฐินต่างๆ เพื่อได้สร้างศาลาการประเรียนแห่งนี้ขึ้นมาค่ะ ค่ะต่อมาก็จะเป็นหอคอยไว้สำหรับตีกลองเพลนะคะ ภายในหอคอยจะมีภาพวาดต่างๆ การทำบุญทำบาปนะคะ ชาวบ้านส่วนมากนะคะ เวลาแวะเวียนมาทำบุญก็จะมาอ่านภาพวาดแห่งนี้เป็นประจำค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นอุโบสถนะคะ ไว้สำหรับอุปสมบท อุโบสถแห่งนี้นะคะก็จะมีชาวบ้านจากตำบลอื่นๆมาทำการอุปสมบทที่วัดแห่งนี้เป็นประจำค่ะ ต่อมานะคะสำหรับสถานที่ตรงนี้ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของชาวตำบลดงแคนใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรเลยก็ว่าได้ค่ะ ชาวบ้านจะเรียกว่าหลวงปู่ใหญ่นะคะ เป็น สิ่งที่คู่บ้านคู่เมืองของชาวตำบลดงแคนใหญ่มาช้านานค่ะ